สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมลุงมาถึงแล้วนะครับ ไปเสริมหล่อ ไปเสริมหล่อมานะครับผม
นอนแล้วสวย ตื่นมาแล้วสวยนั่งก่อนนั่งก่อน
มีชุดสามสิบล้านไหม
ลุงกินลุงกินกาแฟยัง
เด็กข้าวออกแล้วอ่ะ
บรรยากาศที่นานะครับผม จ่าอาร์ตจ่าอาร์ต พี่เหน่งสวัสดีครับ โอ้พี่เหน่งพี่เหน่งโอ้ FC
เอาสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นไงบ้าง
พาลุงไปตัดผม
อ๋อลุงไปตัดผมอยู่ทำหล่อ
โอ้เมื่อคืนปวดขาเลยเต้นเยอะ
โหเมื่อคืนนี้สนุกกันมากเลยอ่ะ
โอ้พี่เหน่งไม่มา
ไม่มันดึกไง
อ๋อ
มันก็
โอ้หนาวดึกมาหนาวด้วย
ใช่มา ก็กะว่าจะมาอยู่
ครับ
เมย์ก็เตรียมจริงๆเมย์เตรียมตัวแล้วนะ เมย์ใส่ชุดออกมาแล้ว
ครับผม
พอกลับไปไปนอนปุ๊บก็
เอ้าโอ้ โอ้ดีช่างพงนะครับโอ้
สวัสดีสวัสดี
ขึ้นสู่เหย้าขึ้นสู่เหย้า
เมื่อกี้สัมภาษณ์กันอยู่
บ้า
คุยกันแล้วกับพี่หนึ่ง
คุยกัน
อ๋อ
เป็นยังไงมายังไง
เดี๋ยว
โอ้พาน ใช่ล่ะ
อ๋อคือลำซ้ำแท้
อ้วนเนาะ
อ้วนแท้
พาเพิ่นไปเสริมเสริมรอเสริมรอ สบายดี
สบายดีอยู่
อ๋อนะครับจับจับมือนะครับโอ้โหไม่เจอกันนานสายสามหมอสายสามหมอ
เป็นไงเมื่อคืนนี่
โอ้ย
มันขนาดเล่นบ่
เวทีเกือบหัก
เขาเบิ่งอยู่โอ้ยมวน
งึกงักงึกงักงึกงักโอ้ กินข้าวไปเนี่ย
บ่บ่อยากบันได
บ่
บ่อยากบันได
ไปกวนเพิ่นแน่น่ะ
ฮะ ทักทายเพิ่นแล้ว
บ่
หัวหน้าเพิ่น ไปห้าไปเสริมรอดิ
ไปตัดผมครับย้อมผมมา โอ้โห ใส่ตำหงมาใส่ตำหง โอ้ปลาแดกนัวมากเลย
เอาจาแล้วดิส้มตำอยู่ไหนอ่ะ
เอาเรายังไม่กินข้าวเลยนะลุง
ยังไม่กินข้าวเช้าได้ค่อยหน่อย
คือกัน
จ้ามีลูกชิ้นยืนกินเอาไปทอดกินไหม
ไหนร้านไหนตำอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอานี่ก็ได้
สั่งได้จ้า เอารสชาติเดียวกันที่สามัน
ปะดาปะดา อาราสั่งตำหงให้ลุงนะ หิวข้าวหิวข้าว แล้วมากินนี่แหละ
จ้า
โอ้ ลุงขอลุงขอ
จ้าจ้า
ลุงบอกว่าไม่กินข้าวเช้าเลย จังสันแล้วเรากินแต่กาแฟเนาะ เรากินแต่กาแฟเราไม่ได้กินข้าวแล้ว
เอาไปเลยเดี๋ยวตำใหม่
โอ้
ไม่ใจเอ็มหอแล้วน้ำลายไหลเลยให้แม่ค้าเขาตำให้เนาะมันจะได้แซ่บ เดี๋ยวตำนี่ก็แม่ค้า
โหปลาแดกไหม นัวมาก
เลยนะปลาแดกนะ ว่าไม่พริก ถ้าเกิดหนูขายนะ หนูไม่คิดค่าส้มตำหรอกหนูคิดค่าพริก
อาดาตำใช่ไหม
ฮะ
ที่ตำ
คิดค่าพริก
เป็นคนตำบ่
ไม่นู่นไง เขาตำกินแม่ตำก็อร่อยเลย
อ้าวบักพริก
ตำให้นี่ไง หมายถึงอาจจะหลายคนก็ได้นะ
อืม พริกประมาณหนึ่งไร่นะครับผม
นี่แหละตำให้เลย
พริกประมาณหนึ่งไร่นะครับ
มันตำไม่มันอ่ะ
โอ้ มีสิทธิ์ร้องไห้แน่นะครับคุกนี้
เนี่ยอย่าตำให้นี่ไง
เผ็ดแล้วมันค่อยอร่อยครับ มันค่อยจวด
เอาแบบจิ๊ดจัดเลยเนาะ
อืม เนี่ยบรรยากาศล่าสุดนะครับโอ้โหหลังจากไปตัดผมมานะครับคึกคักมากเลย อาลุงไปเสริมรอมา โอ้ FC มาแดกนัวมากเลยอ่ะ น้ำลายไหลเลย น้ำลายไหลเลย FC ลุงพลสั่งด่วนนะครับ หิวข้าวนะครับผม หิวข้าวแห้งพยพล นี่ครับ นั่งแล้วนะครับนั่งแล้ว <laughs> นั่งคัตมาดแล้วครับคุณนะ ส้มตำพี่เหน่งส้มตำ
ได้ ส้มตำ กินหรอปะ
นี่นะเดี๋ยว ให้เพิ่นตักไอ้ใส่ถาดใส่ถาด
มาส้มตำซุ้มนี้ผม ผมสะดุดใจที่สาก
โอ้ ยาวมากเลย
ยาวมาก ไม่ด่า สากยาวมากนะ
คนตำก็ต้องขยงขยงตำไหม
เออ สากยาวมาก
ถ้าคนเตี้ยเนี่ยต้องขยง
อ๋อผมเข้าใจแล้ว คือสากเนี่ยสำหรับครก ครกที่มันยาวๆ
อ๋อใช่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 
แต่นี่เป็นพอดีว่าเป็นครก
บรรยากาศโหคึกคักนะครับคึกคักคึกคัก กำลังตำกำลังตำลุงกำลังตำ เดี๋ยวไอ้จ่าอาร์ตไปเอาข้าวเหนียวอยู่จ่าอาร์ตไปเอาข้าวเหนียวอยู่
ยายเอ็มไปช่วยยกสิ พี่เอ็มว่างป่ะพี่เอ็มช่วยยก
ได้ไหมคะ
ยก
ยกของลงมาที่
อ๋อได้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  ป้าดาเอาส้มตำมาให้หน่อยเด้อ
ลุงวาง
หมดยัง
ยังเต็มรถเลย
วางครับ โอ้ยพี่วางครับ
ของ ของเพียบนะครับผมโอ้โห ร่วมด้วยช่วยกันเรา ยังเลยเยอะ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  ยังยัง
แม่ถ่ายบ้าน
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ตั้งกล้องก่อน
ไอ้
บอกแล้วเขาไม่ช่วยฉัน
ครับข้าว แจ้งกี่คนแล้ว
ตั้งกล้องก่อน
ทำตรงนี้ได้เดี๋ยวไปทำที่ตรงกลางอ่ะ อ่า ข้าวอ่ะมัน
มาแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่ดารีบไปเอาช้อนให้คุณลุงก่อนนะคะ เอาช้อนกับเอาข้าวเหนียวนะคะ
ไอ้กระทะ เดี๋ยว ก็ก็ใบเนาะมันเป็นใบเราจะได้รู้ว่ามันขนาดไหนที่เราจะใช้ กระทะ
โอ้ยนี่มันก็มีหมดก่อน
เออนั่นแหละ ก็ไม่ใช่ เราจะไปเอาของเรามาเสริมไง
ข้าวคงมีเราก็เสียบ เย็นจะได้ทำกินกัน
บ่ายโมงแล้วนะ
ทำกับข้าวก็ทำกินกันเลยก็เอามาเยอะมาก เดี๋ยวทอดลูกชิ้น บุรีรัมย์กินได้เลย กินพิซซ่า
นะครับ ลุงก็กินข้าวอยู่ที่
อันนี้อันนี้กินได้นะคะ อันนี้เอามาไว้
นั่นน้ำแข็ง
โอ้โหพี่หนึ่ง ทุเรศว่ะ ทำไม โอ้โห ดูทำมันหมดเลยไม่เหลือเลยงานนี้ ไม่ปกติเลย
โอ้ยนะครับพอดีเลยช้อนมาพี่หนึ่งขอช้อนก่อนเลย
มันสักหน่อย
ช้อนพลาสติกอะที่ซื้อมา นี่นี่นี่ ไม่ต้องห่วง ซื้อมาเยอะทั้งหมดซื้อมาอีกนะ
สวัสดีครับ เจ้าภาพ
ฮะ
ภาพงาน
เจ้าภาพ
นี่ก็ซื้อฟักทองมา
เจอป้าแตนหรือยัง
แกงหมดหม้อหนึ่งแล้วไง
เจอแล้วป้าแตนทักป้าแตนแล้ว
ไม่บอก
คุณมาจากตัดผมครับไปตัดผมมา
แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวทำแกงเขียว
โอ้ไปเสริมหล่อมา
ซื้อมาเยอะ
คือนางแจ็บแท้
นั่งบ้านๆกับคุณอิสาก่อน
สวัสดีค่ะ อันนี้นะคะ YouTube ทานกันได้นะ เดี๋ยวน้ำร้อนเรายังไม่มี
พอลี่พาคุณแม่นั่งอยู่ไหน คุณนั่งอยู่แถวไหน
อันเดี๋ยวจะพาไปห้องพัก
อ๋อ
แล้วแล้วแล้วพรุ่งนี้ก็ เย็นๆก็จะออกมาแล้วก็พรุ่งนี้ก็มาร่วมงาน
ครับ งั้นเจอกันตอนเย็นนะครับพักผ่อนในเต็มที่นะครับ
นะ
มันแดดช่วงกลางวันนะ
ครับ ครับ
คือ
ตอนเย็นเจอกันครับ
เย็นนี้เราทำกินกันเลยเพราะของซื้อมาหมดแล้วมีเด็เราก็ทำ เย็นนี้กินด้วยกัน หม้อหุงแกงแกงจะแกงอะไรก็แกงเลย
ข้าวเช้าข้าวเช้า
ไม่ไม่เมนูเดี๋ยวหนูเขียนให้ก็ได้ หนูมีเครื่องแกงมาให้หมดแล้วเครื่องแกงผัดเผ็ด มีแกงแกงเขียวหวานแกงฟักทองอะไรไม่ก็ผัดเผ็ด
มานะครับผมนี่ครับบรรยากาศ
อาจารย์